สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องยูทูบนะครับเนาะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพ่อแสงพาเลาะนะครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อแสงพาเลาะสิพาพี่น้องมาหาเหยื่อนะครับ ไปใส่ตุ้มปลาไหลเนาะครับเนาะ นะครับ หาเหยื่อไปใส่ตุ้มปลาไหลโดยการมาพาพี่น้องมายามตุ้มยืนนะครับ เพื่อสิได้ปลา ได้อันปลาไปกินแลงแน่ แล้วก็ได้หมากหอยไปใส่ตุ้มปลาไหลนะครับเนาะ นะครับ จั่งใดก็สิได้หือบ่ได้นะครับ สิได้ใส่หือบ่ได้ใส่ปลาไหลมื้อนี้นะครับ ก็ไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ออกไปให้พี่น้องอื่นๆได้เบิ่งนำนะครับเนาะ พี่น้องที่มีเวลานะครับ ว่างนั่งเล่นไอ้ยูทูบอยู่ นั่งเบิ่งยูทูบได้เบิ่งนำกันนะครับ ว่าพ่อแสงสิพาไปไสแน่นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ว่าคลิปต่อๆไปพ่อแสงสิพาไปไส พาพี่น้องไปเลาะทางใด ไปเฮ็ดหยังแน่นะครับผม ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ไปเบิ่งนำกันเลยครับผม ครับผม มาฮอดหลังแรกนะครับ ฝนก็แดดซื่อๆนะครับ ทรงสิตก ฝนทรงสิตกอยู่นะครับ มาฮอดหลังแรก มึง มีปลาบ่นะครับ เอ้า โอ้ มีปลาเข็ง เข็งตัวหนึ่งนะครับ ได้หอย ได้หอยหน่วยหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับ เข็งตัวใหญ่เติบอยู่ เข็งใหญ่เติบ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ไว้คือเก่าครับผม เบิ่งหลังที่สองกันครับ หลังที่สอง ที่ได้เอาขึ้นมาเทิงที่ น้ำสิท่วมแล้ว คงมีอยู่วะ เด้ นะครับ ปลาสลิดตัวนี้ ได้หอยนำ สามสี่หน่วยหอยนะครับ คงสิได้ใส่อยู่ดอกมื้อนี้ ตุ้มปลาไหล ตัวใหญ่เติบ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไว้นะครับผม ยามสองหลังแล้วนะครับ มาเบิ่งหลังที่สามกัน นี่หลังที่สาม ค่อน้อยวะ ค่อน้อยตัวหนึ่งนะ กับหอยสี่ห้าตัว ค่อน้อย นี่ขออนุญาตใส่ไว้ครับผม ยามหลังหนึ่งออกมาแต่หั้นได้สี่หลัง โอ้ย สี่ตัว ปลาสลิดล้วนๆ เลยครับ สี่ตัว ตัวเลย ปลาสลิดสี่ตัว ครับ มาเบิ่งลอบนำกันนะครับ ลอบ ตัวนี้ลอบนอน ลอบกลม ลอบนอน ใส่ไปสองหลัง มีหอยบ่ มันใส่เลย เดี๋ยวฝนตก มาหลัง เอาไว้ ตุ้มสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ รอบนั้นยามแล้ว แล้วเบิ่งหลังนี้ ตุ้มสี่เหลี่ยม มีหอยบ่ มีอยู่ ปลา ยามอยู่หั่นแล้วขึ้นมาของยานี่ ได้ปลากระสูงตัวนึง หลังนี่ ตุ้มสี่เหลี่ยมหลังแรกนะครับ ตุ้มสี่เหลี่ยมหลังแรก เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาก่อนครับ ปลากับหอยก่อน ตุ้มสี่เหลี่ยมสองหลัง นี่โตปะ โอ้ หอย ไป มีแต่หอยครับ สองหลังมีแต่หอย เดี๋ยวไปเบิ่งตุ้มยืนอีกสามหลังอยู่ฝั่งนั้น ครับ มาฮอดแล้ว สามหลัง ครับ สามหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิมีบ่ หลังหนึ่งล่มอัดปาด หลังหนึ่งอยู่ฝั่งนั้นครับ นี่หลังหนึ่ง หลังหนึ่งล่มอยู่พี้ ล่มปลาบ่ ฮู้ล่มแนวใดก็บ่รู้ อันนี้บ่ได้ถ่ายซ้ำนะครับ หลังนี้ ถ่ายกด ถ้าเปิดกดว่ามันกดถ่าย จะเป็นกดถ่ายรูป ว่ามันบ่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ ได้ปลาเข็งสองตัว ปลาสลิดสามตัวหลังนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอีกสองหลังนะครับ โอ้โห เอาหอยไปใส่ตุ้มปลาไหลนะครับ เดี๋ยวพ่อแสงสิพาไปใส่ตุ้มปลาไหล อีกสองหลัง ยามแล้วก็ไปแล้วครับ ยามอีกสองหลังแล้วก็ไปใส่ตุ้มปลาไหลนะครับ เดี๋ยวพ่อแสงพาไปใส่ตุ้มปลาไหล เอาหอยก่อน นี่อย่างนี้ก่อน หลังนี้ก็มี โอ้ ใส่หม่องใหม่ ได้ปลากระสงตัวหนึ่งนะครับ หลังนี้ กระสง ปนอิ่ม กับหอยสามตัว ครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่สองหลังไว้นี่ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งหลังพุ้น หลังสุดท้ายนะครับ ใน เบิ่งหลังนี้ก่อนครับ หลังสุดท้าย ตายเลย นี่ครับ นี่ โอ้ ปลาค่อ ค่อใหญ่เติบอยู่ โอ้ เมื่อยครับ ครับ คลิปนี้คงสิพอส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน หลังจากใส่ซุมนี้แล้ว แล้วไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด ครับผม ภารกิจยามตุ้มยืนแล้วแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็ยามตุ้มยืนเอาหอยเชอรี่นะครับ เป็นเหยื่อใส่ตุ้มปลาไหลนำนะครับ พร้อมกับ มื้อนี้มีสองส่วนนะครับ สองอย่างผสมกันนะครับ มีปูนะครับ ปูกับหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน อีกสองมื้อนะครับ สิมายามเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ปลาไหลกะไดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปเบิ่งปลาก่อนนะครับ มื้อนี้ยามตุ้มยืนได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับ กับหอย หอยเหลือเฟือนะครับ ใส่ตุ้ม 29 หลัง โอ้ย 27 หลังนะครับ 27 หลัง บ่ 29 27 หลัง ตะกี้ 29 หลัง มันนี่เหลือ 27 หลังนะครับ ปลามื้อนี้นะครับ ปลามื้อนี้ส่งหลาย ได้หลายเติบอยู่นะครับ อยู่บ่โลกว่าอยู่อะ โอ้ เกือบ 2 โลนะครับ โลกว่า โลกว่าแน่นอนนะครับ ทางเบิ่งกันเลยนะครับผม ครับผม คลิปนี้คงสิพอส่ำนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปมายามตุ้มยืน ปลาไปกินแลงนะครับ ปลากินแลงก็ได้หลายเติบนะครับผม แล้วก็ได้เหยื่อหอยไปใส่ตุ้มปลาไหลนะครับ สำหรับคลิปนี้คงสิพอส่ำนี้นะครับ ภารกิจมื้อนี้นะครับเนาะ ภารกิจคลิปนี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าพ่อแสงสิพาไปไสก็อย่าลืมติดตามเบิ่งนะครับผม ติดตามช่องพ่อแสงพาเลาะนะครับผม ให้กำลังแรงใจพ่อแสงพาเลาะนะครับ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ผู้ใดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ถูกรางวัลที่ 1 สู่ผู้สู่คนนะครับ คนละใบ คนละใบนะครับผม แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าเป็น อย่าจน สู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม